สวัสดีคุณผู้ชมชาวเที่ยวเล่านะครับเป็นมารายงานตัวนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นเทปพิเศษนิดนึงนะครับตอนแรกเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะพาคุณไปเที่ยวน่านต่อนะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 ทำให้เชียงใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ต้อง LockDown นะครับผมก็เลยทำเทปพิเศษขึ้นมาเพื่อให้คุณเนี่ยได้เห็นถึงบรรยากาศของเชียงใหม่ว่าเมื่อ LockDown ไปแล้วเชียงใหม่เป็นจะไดเป็นจะไดหรือว่าเป็นยังไงนั่นเองนะฮะแหมวันนี้เล่นมุกนิดนึงมีหลายๆคนบอกว่าซีเครียดไปนะพ่อนะฮะพ่อเป็นคนสนุกสนานแต่พ่อรู้สึกว่าพ่อจะ เริ่มรู้สึกวิชาการไปนิดนึงดึงสติกลับมาเล่นบ้างก็ได้ได้เจ้า <laughs> เล่นบ้างก็ได้ครับนะฮะมาดูบรรยากาศของเชียงใหม่กันนะครับตอนนี้เชียงใหม่เนี่ยฮะก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ LockDown อย่างที่บอกนะครับนี่เป็นช่วงต้นๆวันที่ผมบันทึกเทปนั่นก็คือวันที่24มีนาคมนะครับ2563นี่เป็นวันที่2นะของการ LockDown เชียงใหม่ถือว่าเป็นช่วงต้นๆเลยแหละบรรยากาศตอนนี้ที่ให้คุณเห็นอยู่ตอนนี้นี่ก็คือถนนวัวลายซึ่งปกติแล้ววันเสาร์เนี่ยเขาก็จะมีถนนคนเดินนะครับคนเยอะเลยทีเดียว ลองมองดูดีๆนะครับตาม ถนนหนทางเนี่ยรถรายังคงพอจะวิ่งอยู่นะครับถึงแม้ว่าจำนวนเนี่ยจะไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ไม่ได้น้อยไปเลยซะทีเดียวจนถึงขั้นที่แบบว่าเงียบปิ้งวิงวอยแหมงงละสิถ้าเป็นคนที่อื่นจะงงเลยนะจ๊ะว่าเงียบปิ้งวิงวอยแปลว่าอะไรเงียบปิ้งวิงวอยถ้าเกิดเป็นคำภาษากลางหรือว่าภาคกลางก็คือเงียบสงบเงียบสงัดอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะมันก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจำนวนรถที่เห็นอยู่เนี่ยมันน้อยลงไปจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณลองมองดูสองข้างทางนะครับตามร้านรวงต่างๆกิจการต่างๆเริ่มทยอยปิดให้บริการนะฮะเพื่อที่จะ ช่วยให้เชียงใหม่เนี่ยนะครับเซฟที่สุดสำหรับเจ้าตัวโควิด -19 ที่จะไม่แพร่กระจายไปมากกว่านี้แต่ว่าสำหรับร้านอาหารหรือว่าร้านขายของบางร้านก็ยังคงพอจะเปิดให้บริการอยู่สำหรับการที่จะซื้อแล้วก็กลับไปทานที่บ้านตรงนี้นี่คือตลาดประตูเชียงใหม่ปกติแล้วเนี่ยของกินเยอะ อร่อยเยอะ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมอ้วนเพราะว่าเชียงใหม่ของกินอร่อยเยอะนะฮะแต่ว่าตรงนี้ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วครับก็เงียบไปพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ผมจะพยายามพาคุณไปเยี่ยมชม เท่าที่ไปได้นะครับในเชียงใหม่ละกันตอนนี้เราลัดเลาะคูเมืองนะครับมาตรงแถวที่เส้นที่จะตรงไปยังประตูท่าแพนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยทีเดียวที่เวลามาเชียงใหม่ก็ต้องมาเที่ยวกันถ้าคุณลองสังเกตดูดีๆนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็น้อยลงนะฮะแน่นอนละเขาเข้ามาไม่ได้นะแต่ว่ายังคงพอจะมีให้เห็นอยู่บ้างบางตาเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับตามสองข้างทางมีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปอยู่ด้วยซึ่งนักท่องเที่ยวชาวยุโรปบางท่านเนี่ยก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะเพราะเขาเชื่อว่านะอันนี้กระแสหนึ่งนะอันนี้กระแสหนึ่งนะเขาเชื่อว่า การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าเจลที่ผสมแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อต่างหากคือการที่จะช่วยให้ตัวเขาปลอดภัยส่วนตัวผ้าแมสเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดไม่ป่วยเขาจะไม่ค่อยใส่เพื่อเป็นการแยกแยะให้เห็นชัดเจนนะตอนนี้นี่ยังอยู่ที่ประตูท่าแพนะครับ เห็นได้ว่าคนน้อยลงไปเยอะเลยทีเดียวปกติตรงนี้เนี่ยโอ้โหพลุกพล่านสนุกกันเลยทีเดียวถ่ายรูปกันมันเลยจ้านะฮะ ผมจะพยายามขับไปเรื่อยๆนะครับเราลองดูบรรยากาศของเชียงใหม่แล้วก็อยากจะบอกว่า เนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้ทำให้เราเห็นน้ำใจของใครหลายๆคนหลายๆสถานประกอบการนะฮะหลายๆผู้ที่ให้บริการทางด้านอาหารด้วยร้านอาหารต่างๆด้วยหรือว่าแม้แต่คนธรรมดาเนี่ยเริ่มทยอยทำอาหารออกมาแบ่งปันให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ที่หาซื้ออาหารลำบากนะฮะแจกฟรีอันนี้ขอชื่นชมปรบมือดังๆแล้วก็ขอบคุณแทนพวกเขาเหล่านั้นแบบคุณน่ารักมากใจคุณสวยมากดีมากอันนี้ต้องชื่นชมเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานทีเดียวที่ช่วยเหลือกันเพราะถ้าเกิดคุณมองดูท้องฟ้านะฮะตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่า ฟ้าบัดใจได้ฟ้าอันแต่ว่าเนอะนะฮะฟ้าไม่ได้ฟ้าใสขนาดนั้นยังมีความขมุกขมัวเพราะว่าเชียงใหม่เจอปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่าเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนภาคอื่นจังหวัดอื่นนะฮะรักเชียงใหม่เยอะๆนะคนเชียงใหม่เนี่ยน่าสงสารมากเลยเพราะว่าหมอกควันก็มานะฮะหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเร็วๆนี้นะฮะทำให้กลับมามีชีวิตชีวาคึกคักสนุกสนานกันอีกครั้งหนึ่ง ชาวไทยของเรานะต้อนรับทุกคนอยู่แล้วแหละนะครับอ่ะลองไปดูกันต่อนะครับสำหรับจุดต่างๆของเชียงใหม่วันนี้ที่เกิดการ LockDown ขึ้นมาแล้วเขาเป็นอย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ผมพาคุณมาที่กาดหลวงนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวก็รู้จักเป็นอย่างดีชาวเชียงใหม่รู้จักกันมานานแสนนานแล้วทีเดียวปกติแล้วจุดนี้เนี่ย รถไม่ว่างไม่เว้นนะจ๊ะคนเดินตลอดไม่ว่างไม่เว้นนะจ๊ะขาขายดีทั้งกลางวันและกลางคืนแต่ลองดูตอนนี้สินะฮะเริ่มที่จะมีรถจอดเพื่อที่จะทยอยขนของกันบ้างแล้วซึ่งผมมีภาพอินเสิร์ตด้วยต้องขอบคุณแหล่งภาพด้วยนะครับที่อนุญาตให้ยืมภาพมาให้หลายๆคนได้เห็นกันนะครับว่าเมื่อวันนี้ที่เชียงใหม่ LockDown กาดหลวงเชียงใหม่เป็นจะได้พ่องนะฮะ ผมใช้เวลาในการถ่ายทำเทปนี้นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆนะครับไปจนถึงช่วงเย็นจนได้แสงสวยๆมาให้คุณเห็นกันนี่แหละนะฮะตอนนี้ผมกำลังจะพากลับมาชมที่ตรงประตูท่าแพนะฮะซึ่งปกติแล้วจะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวจีนชาวเอเชียชาวต่างชาติที่เป็นชาวยุโรปนะครับที่มาเที่ยวกันจุดนี้เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่สวยงามมากเลยทีเดียวถ่ายภาพออกมาสวยเลยทีเดียวมีกิจกรรมจัดที่นี่หลายต่อหลายครั้งแล้วก็ประทับใจไปทั่วทั้งโลกแต่ตอนนี้อย่างที่เห็น โล่ง ลึง ภาษาเหนือบอกว่าโล่งลึง ภาษาภาคกลาง เรียกว่าโล่งเลยทีเดียวนะครับก็ถือซะว่าเป็นช่วงของการพักฟื้นละกันนะฮะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่ามีคนที่แจกอาหารแจกในส่วนของสิ่งจำเป็นนะครับไปหลายคนเลยทีเดียวมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมอยากให้คุณนะฮะได้รู้จักพวกเธอนะครับเพราะว่าพวกเธอเนี่ยทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็มี แนวคิดที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับในช่วงของโควิด -19 แบบนี้พวกเธอรวมกลุ่มกันทำอะไรนะฮะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับว่าพวกเธอเป็นใครและรวมกันทำอะไรครับ และตอนนี้นะครับผมพาคุณไปทั่วเชียงใหม่แล้วใช่ไหมครับเราจะได้เห็นแล้วว่าบรรยากาศภายในเมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการ LockDown เชียงใหม่วันนี้เป็นวันที่2ของการ LockDown นะครับก็จะเห็นว่า สถานประกอบการต่างๆก็ได้ปิดทำการนะครับสนองตามนโยบายเพื่อที่จะป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าถนนหนทางเนี่ยนะฮะรถโล่งก็จริงหรือว่ามีบางส่วนที่ยังพอจะมีรถวิ่งอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนบางตาลงไปซึ่งอย่างที่เราเห็นภายในภาพนะครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ตอนนี้เราจะเห็นนั่นก็คือชาวยุโรปนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใส่แมสเพราะว่าเขาอาจจะยังมีความเชื่อในเรื่องของการที่ว่าใส่แมสไม่ได้ช่วยอะไรแต่การล้างมือหรือว่าการใช้แอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดต่างหากนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดยังไงก็แล้วแต่นะครับพวกเราเนี่ยคงจะต้องใช้ทั้งสองส่วนเลยนั่นก็คือทั้งเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็เรื่องของผ้าแมสนะครับที่จะช่วยป้องกันตัวเองได้นะฮะพอพูดถึงเรื่องผ้าแมสนะครับตอนนี้ผมพาคุณมาที่นี่นะฮะก็คืออีกหนึ่งที่ที่ผมเห็นในโซเชียลมีเดียที่เขากระจายออกไปและบอกได้เลยว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับเพราะว่าได้ทำงานร่วมกันแนวคิดอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชอบและอยากให้คุณได้ลองเปิดใจแล้วลองมองมุมนี้ด้วยอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการช่วยกันผลิตผ้าแมสหรือว่าผ้าปิดปากปิดจมูกตรงนี้แหละฮะแต่ว่าการผลิตของเขาตรงนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าเขาทำและก็มอบให้กับทุกท่านฟรีๆมีหนำซ้ำนะครับไม่รับเงินที่คุณจะร่วมสมทบทุนในการที่จะผลิตผ้าแมสด้วยนะฮะมาเจอสาวๆเหล่านี้แล้วนะครับแต่ละคนตั้งหน้าตั้งตาทำงานคงต้องขอพูดคุยกันสักคนหนึ่งแล้วขอคุยกับแม่งานดีกว่านะฮะพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ครับผมอันนี้คือพี่โอนะครับพี่โอแนะนำตัวเก่าหน่อยครับ
สวัสดีเจ้า พี่โอร้านแฮปกับกูเดย์นะเจ้า
นะฮะอย่างที่บอกไปพี่โอ ผลิตผ้าแมส ใช่ไหมครับ
แม่นละเจ้า
อันนี้คือมอบให้ฟรี ส่งให้ฟรีทุกคนเลย
ส่งให้ฟรีทุกคนค่ะ ทั้งในเชียงใหม่และต่างจังหวัด
อืม
แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเราจะเก็บเพียงแต่ค่าขนส่ง ค่าส่งตัวว่า
อืม
67 บาท เมื่อวานส่งไปแล้วฉะเชิงเทรา
โอ้ไปฉะเชิงเทราเลยเหรอ
35 อัน ใช่ค่ะ ให้สถานีตำรวจ
อ่า ครับ
พอดีมีคน inbox มา แล้วก็แจกไป
อืม
35 อัน ค่าขนส่ง
ครับ
67 บาท ก็ขอบพระคุณ 6ไม่ได้
โอน 70ได้ไหม <laughs>
67 บาทก็ 67 บาท
เออ ถามก่อนว่าทำไมถึงทำผ้าแมสแจก
เพราะว่าตอนเนี้ยมันจำเป็นต้องใช้เนาะ แล้วก็มีหลายๆคน
อืม
ประสบปัญหาเศรษฐกิจเหมือนกันหมดทุกคนโดนเหมือนกันหมด
อืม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  ครับ
ผ้าแมสดันมาแพงอีก หายากอีก
อืม ครับ
เราก็คิดว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้าง เราก็คิดว่าอ่ะดังนั้นเราทำหน้ากากแจกดีกว่า เรามีจักร
อ่า
ผ้าเราก็มีกำลังคนเราก็มี เราก็ทำหน้ากากแจกสำหรับคนที่
ใช่
อาจจะลำบากที่ต้องซื้อหน้ากาก
ครับ
แจกเลยจ้ะ จะได้ไม่ต้องลำบากซักได้ด้วยเช้ามาก็ใช้ได้อีก
อ่า อย่างที่หนึ่ง ที่นี่เขาเป็น wedding studio แล้วก็เป็นร้านเช่าชุด เพราะฉะนั้นเนี่ยจักรเนี่ยมีอยู่กำลังคนที่พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจมีอยู่
ค่ะ ใช่เจ้า
เราก็เลยมาทำให้ตรงนี้
แม่นเจ้า
ผ้าเอาผ้าจากไหน เป็นผ้าอะไร
ผ้าไปซื้อกาดหลวงเจ้า เราก็ศึกษาในอินเทอร์เน็ตเนาะ
เออ
เพราะว่าเห็นกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่า
ครับ
ผ้าฝ้ายมัชลิน
อ่า
นี่
นี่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 อ่า
ดีที่สุดในการทำหน้ากาก
ครับ
เราก็ไปเลยจ้า ไปซื้อผ้าฝ้ายมัชลิน
ทำไมต้องเป็นผ้าฝ้ายมัสลิน
เพราะว่าพี่อ่านดูเนี่ยเขาแจ้งบอกว่าเวลาโดนละอองน้ำเนี่ยมันจะลอยบนผิวผ้ามันจะไม่ซับเต็มๆเหมือนผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายทั่วไป
ครับ อ่า
ดังนั้นเวลาโดนละอองอะไรมามันลอยบนผิวผ้า
ครับ
เชื้อโรคมันก็จะเข้าถึงเราไม่ได้
อ่า
แต่ที่การอีกด้านหนึ่งก็คือ
ก็คือ
เราทำแบบเปลี่ยนไส้ได้ด้วย
ในนี้นะครับเขาจะให้ในหนึ่งเซตที่เขาเย็บเป็นหน้ากากไปให้คุณเนี่ยนะฮะเขาจะเป็น2ชั้น
เขาโอ๊ตพี่ขอลูก
นั่นก็คือสามารถที่จะสอดไส้กรองไปได้ด้วย
ใช่
เปลี่ยนไส้กรองได้ด้วย โดยผ้าฝ้ายมัสลินเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติก็คือมีความทนทานนะครับ1แล้วก็ตัวของ
ไม่ซับน้ำ
ฝ้ายเองเนี่ยนะฮะไม่ซับน้ำดังนั้นเนี่ยกันละอองกันสารคัดหลั่งได้เป็นอย่างดี เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่เรื่อยๆ เพียงแค่ซักให้สะอาด
ใช่ ซักให้สะอาดตอนเย็น
นะฮะ
ตอนเช้ามาก็ใส่
เช้าได้ไหมไม่ซักเย็น
ซักมาเจ้าก็ได้เอาไดเป่าเนาะ
แล้วแต่ <laughs> แป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้ง
รีดให้มันแห้งนะแม่ เนี่ยเจ้า
นะฮะ
ตัวแจกก็จะมี pattern แถมไปด้วย
ครับ
หน้าเพจเราก็จะมีวิธีการทำบางคนอยากทำ
ครับ อยากทำเองอ่ะมีผ้าเหลือ
บางคนว่างงานอยากขาย เราก็มี pattern ให้
บางคนไม่ได้ว่างงานเขาบอกให้ว่าง <laughs> ให้อยู่บ้าน
<laughs> ใช่
ว่างๆเถอะ
เนี่ยบางคนเผื่ออยากมีอาชีพเสริมเนาะในช่วงนี้
<laughs> ได้ได้ได้
เราก็มี pattern แจกมีวิธีการทำที่หน้าเพจ
ครับผม
แล้วก็มีตัวอย่างที่เราแจกไปให้ นี่
นะฮะ
เป็นแบบนี้ด้านหลังมีไส้กรองทำอย่างดีนะคะ
ครับ เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ
เป็นหน้ากากอย่างดี นี่มีไส้กรองเปลี่ยนได้
ครับผม
นี่
เปลี่ยนได้แล้วก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้ใหม่เรื่อยๆเพียงแค่คุณซักทำความสะอาดนะฮะทำไมถึงไม่เก็บตังค์ถ้ามีคนอยากจะบอกว่าขอร่วมสมทบทุนอยากจะร่วมทำบุญด้วยได้ไหม
ก็คือ เรายังไม่สะดวกรับเงินใครเนาะเพราะมันลำบากใจเรารับเงินเข้ามาแล้วกี่บาทยังไงเท่าไหร่มันต้องอธิบายมันยุ่งยากมันลำบาก
อืม อืม
เรามีกำลังพอจะช่วยได้เท่านี้เราก็ช่วยไป
ครับ
ใช่ค่ะเอ้ยสบายใจสะดวกใจแบบนี้เนาะไม่ยุ่งเรื่องเงินดีกว่า
ก็ช่วยกันไป นะฮะ แฮชแท็กสะดวกแบบนี้ <laughs> แม่สะดวกแบบนี้แม่อยากแจก
แม่สะดวกแบบนี้นะคะ
นะฮะเนี่ยนะฮะก็เอาคาดเลยคาดโชว์คาดโชว์
นี่
นะฮะ
ปิดคางอันนี้ทำอย่างดีนะคะนี่จะปิดดั้งจมูกได้
ครับ นี่
คางพอดีด้านข้างก็ปิดหมดเลย
เขาจะมีด้านที่ถูกต้องนะครับหนึ่งก็คือที่เป็นตรงจมูกนะฮะตรงสันจมูกก็จะถูกไว้บนสันจมูกอย่างดีส่วนที่เป็นปิดคางนะครับก็จะเย็บไว้เพื่อที่จะกันละอองเข้ามาด้านคางและด้านข้างก็จะปิดไว้เรียบร้อยนะฮะส่วนขนาดนะครับก่อนหน้านี้มีขนาดที่เป็นของเด็กด้วยเนาะแล้วก็อาจจะมีขนาดของผู้ใหญ่ซึ่งขนาดของผู้ชายก็มีเนาะผู้ชายจะหน้าใหญ่
ใช่ ปิดมิดหมดเลย ใช่ เพราะว่าขอของเด็กลูก
จะค่อนข้างมีตรงเนี้ยใหญ่ก็จะมีขนาดอันนี้คือขนาดใหญ่เหมาะสำหรับผู้ชายใช้ได้สบาย
ผู้หญิงหน้าใหญ่เท่าๆผู้ชายก็ใช้ได้
นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดนะอันนี้พูดเองนะ
อันนี้เป็นของเด็กค่ะ
ถ้าเป็นของเด็กสีสันสดใสนิดนึงนะครับ
สีเขียว
ทีนี้อย่างหนึ่งก็ต้องมีคนถามแน่นอนพี่โอว่าพี่โอผ้าออกก่อน <laughs> ต้องมีคนถามแน่นอนว่าแล้วเรามานั่งรวมกันอยู่ตรงนี้ปลอดภัยไหม
เราชัตดาวน์นะเราไม่มีการรับใครนะเราเย็บแจกเฉพาะของเราเราจะมีการล้างแอลกอฮอล์
ครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูคุณ
ล้างแอลกอฮอล์วัดไข้เนาะแล้วก็
คือเข้ามาที่นี่เนี่ยก็นึกว่าโรงพยาบาล <laughs> เข้ามาปุ๊บกลิ่นนี้ไม่ขออนุญาตไม่โฆษณานะฮะก็จะเป็นกลิ่นที่หอมฟุ้งเข้ามาเลยนะฮะนี่ก็คือ
มี ฆ่าเชื้อโรค H1N1 ด้วย
ฆ่า H1N1 ได้ก็ดูแลเรื่องของโควิดได้ไวรัสได้นะฮะ
ใช่
ส่วนตรงนี้ก็ยังมีเจลนะฮะ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ที่สามารถที่จะทำความสะอาดมือได้ด้วยอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆเหล่านี้1ปลอดภัย2นะครับเขาก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีดังนั้นไม่ต้องห่วง
ขอ แต่ได้ไปเอาไปซักก่อน
ควรซักก่อน
วันนี้ได้ไปเอาไปซักก่อน
ควรซักก่อน
ซักก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปใช้
ครับผมทีนี้ในส่วนตัวของเบนนะพี่โอเดี๋ยวจะต้องมีคนถามแน่เลยว่าเราเบนออกมาตลอนอย่างเงี้ยแล้วมันปลอดภัยกับคนอื่นไหมบอกก่อนนะครับอย่างที่บอกในต้นคลิปว่าวันนี้ผมออกมาซื้อของเข้าบ้านครอบครัวผมมีอยู่3คนนะฮะผมจะเป็นคนเดียวที่ออกจากบ้านเพื่อที่จะมาซื้อของต่างๆที่นำไปใช้ในบ้านของกินของใช้ที่จำเป็นแล้วเราก็จะกลับเข้าบ้านส่วนจุดที่ผมลงอยากรู้ไทม์ไลน์บางคนอยากรู้ไทม์ไลน์มีแค่ขึ้นรถจากลงรถที่บ้านขึ้นรถปุ๊บลงรถที่ร้านที่ซื้อของเท่านั้นเนี่ยคุณดูตรงนี้ด้านล่างช่องด้านล่างนี่ผมให้ดูเลยนะลงรถที่ร้านที่ซื้อของและลงจุดนี้เท่านั้นแล้วก็กลับบ้านเลยส่วนพอกลับบ้านปุ๊บนะครับป๊าป๊าไม่ต้องห่วงครับป๊าป๊าเตรียมผ้าชุบแอลกอฮอล์ <laughs> ไว้เช็ดมือจับรถเรียบร้อยและส่วนตัวแล้วผมก็จะพกอันนี้ตลอดนั่นก็คือเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เลยแหละบางคนบอกว่ามันจะกัดมือนะมันจะทำให้มือแห้งโอ้ยยอมมือแห้ง
แต่เชื้อโรคตาย
ยอมมือแห้งให้เชื้อโรคตายดีกว่าให้ตัวเองตายนะฮะพอมือแห้งเสร็จปุ๊บนะครับเชื้อโรคตายเสร็จปุ๊บใช่ไหมกลับเข้าบ้านอาบน้ำทันทีชุดที่ใส่วันนี้ทั้งชุดส่งซักทันที ทำอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเชื้อโรคตัวนี้1กลัวแอลกอฮอล์2กลัวสบู่เราจะเห็นคลิปละ
ความร้อนด้วย
เราจะเห็นคลิปละว่าที่เขามีเอาสอนเด็กๆว่าถ้าเป็นผงพริกไทยเป็นตัวเชื้อโรคและถ้าเกิดคุณใช้นิ้วตรงเองไปจิ้มนะฮะมันก็จะติด
เว้นเป็นวงกว้าง
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณใช้ น้ำสบู่ล้างมือพอจิ้มปุ๊บมันจะกระจายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลขนาดนั้นบางคนเริ่มนอยแล้วอย่าเพิ่งกลัวทุกคนก็กลัวกันทั้งนั้นไม่มีใครเขาก็กลัวเราก็กลัวเพราะฉะนั้นทุกคนต่างป้องกันตัวเองเนาะนะเพราะฉะนั้นเราไม่โอเวอร์เกินไป ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะครับวันนี้เที่ยวเล่าไปแล้วสวัสดีครับ
แต่ไม่ตระหนก บ๊ายบาย
จะเรียกพวกเธอว่านางฟ้าผ้าแมสก็คงจะไม่เกินไปนะครับเพราะพวกเธอเนี่ยได้สละเวลาอันมีค่าของพวกเธอที่จะพักผ่อนเอ่ยหรือนำไปใช้ทำอย่างอื่นเอ่ยนะครับมาผลิตผ้าแมสนะฮะแจกฟรีโดยที่ไม่รับการช่วยเหลือแต่อย่างใดขอปรบมือให้ดังๆเลยครับ สัปดาห์หน้าจะพาคุณไปเที่ยวกันต่อนะครับต่อจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้กับจังหวัดน่านจังหวัดนี้มีความเนิบแต่มีเสน่ห์ซะเหลือเกินและภาพนี้ครับเป็นภาพที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยนั่นก็คือภาพกระซิบรักบรรลือโลกมีเรื่องราวความน่าสนใจอย่างไรและทำไมถึงโด่งดังไปทั่วโลกมาชมพร้อมๆกันในสัปดาห์หน้าส่วนใครที่สนใจอยากทำบุญสะเดาะเคราะห์จังหวัดน่านนะครับมีการทำบุญสะเดาะเคราะห์อยู่อย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นพบกันได้ในเที่ยวเล่าสัปดาห์หน้าครับ